สวัสดีเจ้า วันนี้มาปะกันนำแล้วนะเจ้า น้องอิ๋วสาวเหนือพาทำกินแซ่บเจ้า วันนี้น้องก็ได้เป็นเมนูนี้เลย แกงเห็ดฟางใส่ใบม่าเม่าเหยาะน้ำปลาฮ้านะเจ้า เมนูนี้น้องชอบกินขนาดเลย มีไผชอบกินเหมือนกันพ่องเจ้า ก่อนอื่นกะมาเยียะมาทำกันเลยเจ้า ก่อนอื่นน้องกะไปตั้งน้ำหื้อฮ้อนหื้อเดือดเลยนะเจ้า กะใส่ในส่วนของพริกแกงลงไป พริกแกงก็มีพริกแห้ง หอมแดง หอมขาว ตะไคร้ซอย กะปินะเจ้า กะพริกแกงทั่วไปเลยนะเจ้า พอใส่พริกแกงลงไปก็มาใส่ในส่วนของเห็ดลงไปเจ้า เห็ดนี่น้องก็ได้ล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นนะเจ้า จะเอาชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็เอาที่ทุกคนชอบว่าได้เลยเจ้า หลังจากใส่เห็ดลงไปก็มาปรุง ในส่วนของการปรุงน้องก็จะใส่ผงปรุงรส เกลือ แล้วก็จะเหยาะน้ำปลาฮ้าลงไปนะเจ้า ใส่น้ำปลาร้าเพื่อเพิ่มความนัวนะเจ้า เมนูแกงเห็ดฟางใส่ใบม่าเม่าใส่น้ำปลาฮ้านี่ตึงลำแต๊ๆเลย บางคนเปิ้นก็จะเอาไปต้มเค็มกินกับน้ำพริกข่าก็ลำไปแหมอย่าง เอามาแกงแบบนี้ก็ลำไปแหมอย่างนะเจ้า เอาที่ทุกคนชอบว่าได้เลยเจ้า พอเห็ดเริ่มสุกแล้วก็มาใส่ในส่วนของใบม่าเม่าลงไป จะใส่นักใส่น้อยก็แล้วแต่ที่ทุกคนชอบว่านะเจ้า บางคนมักส้มก็จะใส่นัก บางคนบ่ค่อยมักส้มเปิ้นก็จะใส่น้อยแหมน้อยนะเจ้า เอาตี้เฮาชอบว่าได้เลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะเจ้า ถ้าชอบคลิปนี้น้องก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามตวย ขอบคุณเจ้า